เนาะ แต่เพียงแต่ว่าอย่าให้เกิดความ
ผู้ใดห่อแต่อัน ห่อผ้าผู้ใด
เพราะว่าความโลภของคนน่ะ
ถ้วยชาม
มันเห็นเงิน ตามันก็โต
โอ้อะไร อะไร
นะ FC
อะไรเอาพูดใหม่
ความโลภของคน เวลาเห็นเงิน มันก็ตาโต แต่คุณกลัวความ บาปกรรมไหม ยาชิหัวเราะท้องแข็งไปแล้ว นะคะ
โอ้ยตายแล้ว
นะ แต่คุณจะรู้ไหมว่า
ของ
คนที่ชื่อแอนเนี่ย มันไม่ได้ตาโต
ไม่ แอนเป็นกำลังใจให้แอนนะ
เข้าใจไหม <laughs> นะมันไม่ตาโต
ยังตาหิบอยู่
จ้า ไม่มีหรอกค่ะใครมาโอนให้เราเป็นแสนแสนไม่มีหรอก
ไม่มี
นะคะยาชิมีไหม
บ่มี
แม่คำใส
ไม่มีค่ะซื้อของค่ะ
แม่พี มีไหม
ไม่มีค่ะ
อะปุ๊มีไหมปุ๊ FC โอนให้เป็นแสนแสนมีไหม แม่ปาดามีเยอะไหม1 ล้านหรือเปล่านั่นน่ะ
หน้าผาก
นั่นเห็นไหม
หลานหน้าผาก
สวน่ะเขาไม่มีหรอกแต่คุณกลับเหมารวมเลย
อ่า
เขากลับเหมารวมเลยว่า
อ่า
ได้หมดทุกคน
ถ้าสวได้แบบนั้นโอ้ย
โอ้ นะคะ ย่าชิมีอะไรบอกลุงช่างไหม
เมียวบอกทุกครั้ง
บอก ใครได้อะไรทุนการศึกษาให้ลูกบอกไหมบอกหมด
ค่ะ
บอกลุงช่างหมดเพราะว่าลุงช่างคือผู้นำ ดูแลพวกเราที่อยู่ที่นี่ นะคะ รายนี้พูดครั้งเดียวจบเลยนะ
อืม
ฝากไปถึงบุคคลคนนั้นด้วยนะคะ อย่าใส่ร้ายคนที่
อยู่นา
ดี น้ำดีอยู่ที่นา ย่าชิรักลุงป้าไหม
รัก
ถ้าไม่รักเขาจะเสียสละมาอยู่ที่นี่ไหม ปุ๊รักลุงป้าไหม
จ้า
รักแล้วเนาะถ้าไม่รักอยู่นี่ทำไม
ใช่
แม่คำใสรักลุงป้าไหม มาทั้งครอบครัว ป้าดารักลุงป้าไหม ป้าดารักลุงป้าไหม รักสิคะ นี่คือจิตใจที่บริสุทธิ์ของสวแต่คุณกลับเอาสวเนี่ยไปบดขยี้ขยี้ขยี้แล้วก็โยนลงไปในขี้กองใหญ่เบ้อเริ่ม พี่แอนอย่าเสียงดังเดี๋ยวกบเขียดตกใจหมด <laughs> เอ้าพี่สุรศักดิ์ อะไรที่ไม่เป็นความจริงเนี่ยเราต้องชี้แจงนะ เราต้องพูดนะ เราอย่าปล่อยให้อีนางนั่นมันด่าเราพอเดียวไม่ได้เด้ อีนางนั่นน่ะจิตใจมันสกปรกมากเลย นะ ไม่อยากจะเอ่ยชื่อเลยนะ <chuckles> คนปากหวานเราไม่ดูเขานั่นแหละ นะ อีนางนั่นน่ะ โอ้โห เห็นแต่หน้าตาบอกแบบเราแบบเนี้ยคิดว่าเราน่ะ แอนแสดงจริงจังมากอันนี้พูดเรื่องจริงค่ะ นะแล้วก็ไม่พอใจด้วยนะคะ <laughs> ไม่พอใจมากเลยนะคะจ้ะ ที่เอาพวกเราไปเหมารวม
หมอว่าไง
นะคะ เขาบอกว่ามี FC โอนให้ทุกคนนั่นแหละ
อุยสาธ
ป้าดาบอกสาธุแล้ว
ุ สาธุไว้ก่อนนะ
ป้าดาบอกสาธุค่ะ จ้ะ โน่ เราไม่ได้ยอมรับความจริงเด้ อะไรที่เป็นจริงเราก็ยอมรับ มันก็ต้องมีสักคนหนึ่งค่ะ นะคะ ที่เขาพูด นะ แต่คุณน่ะไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาหรอก แต่คุณก็ไปพูดพูดพูด นะ FC ก็เมตตานะคะ ช่วยดูคลิปให้เราเขาอิจฉาไง นะแต่อิจฉาคุณสร้างบาปให้กับคนอื่นเข้าใจไหมคุณสร้างบาปให้กับคนอื่น โดยที่คุณน่ะไม่ได้รู้ข้อมูลไม่ได้รู้อะไรเลยว่ามันเป็นจริงหรือไม่จริงแต่คุณก็เอาไปพูดในโลกโซเชียลทำให้คนอื่นเขาเสียหายเสียชื่อเสียง เพราะโลกออนไลน์น่ะ
ลุงฟื้นเอามาเบิดแล้วบ่ถ้วยชาม
YouTube น่ะมันอันตรายนะคะ
อยู่หันอยู่ศาลานะ
ถ้าคุณพูดดีมันก็ดีแต่ถ้าคุณพูดไม่ดีน่ะ มันก็หมดค่ะ นะคะ คุณควรจะมีที่จิตใจค่ะคุณต้องคิดจิตใจสวบ้าง นะคะ
ค่ะ
คนปากหวานคนเปรี้ยวน่ากลัวค่ะ <laughs> แม่ดากับหลานไปอยู่บ้านสีชมพูแล้ว <laughs> คุณวิจุดาสวัสดีค่ะ <laughs> นะคะ
ย่างไปแล้ว
คุณมาลิสวัสดีค่ะนะคะ เป็นกำลังใจเสมอนะคะป้าสุภาพรสวัสดีน้องแอนสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะฝากไปถึงผู้หญิงคนนั้นด้วยนะ นะ ฝากไปถึงด้วย แสนสาหัสละสิเสียงเบา <laughs> นะคะ นะอยู่พวกเราเองน่ะ นะคะผู้ใหญ่ใจดีท่านก็ช่วยอย่างน้อยก็แค่หลักหมื่นค่ะ นะคะไม่มีหรอกคำว่าหลักแสนกี่สงกี่แสนเป็นล้านน่ะไม่มีหรอกค่ะอย่างน้อยมาที่นี่ FC มาที่นี่ก็ให้ค่าขนม 1,000 บาทมีทุนการศึกษาให้น้องๆนะคะก็ประมาณ 5,000 ก็มี 10,000 ก็มีค่ะไม่มีใครหรอกได้เงินจากผู้ใหญ่ใจดีเป็นแสนนะไม่มีหรอกค่ะ นอกจากว่าเป็นเงินเดือน YouTube ที่เราสะสมมากี่ปีกี่ปีกี่ปีมารวมกันน่ะมันก็ได้แสนอยู่ค่ะ จ้ะเนี่ยได้มีเงินแสนสร้างบ้านก็มาจาก FC ที่ช่วยดูคลิปให้กับเรานะคะ ถ้าไม่รู้จริงอย่ามั่วนะผู้หญิงคนนั้นน่ะอย่ามั่ว
พี่แอน
นะ <chuckles>
แอดมินทันตะวันปั๊มพิมพ์มา
นะ เออ นะ เพราะฉะนั้น ความจริงก็คือความจริงอ่ะย่าเอ้ยย่าเอ้ย
จ้าจ้าจ้าย่าเอ้ยเดี๋ยวนะคะยังไม่8 นาทีค่ะ
โอ้โห เอาไปนาทีใช่ไหมส่งกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะเออ
<laughs>
ผู้หญิงคนไหนคะเดี๋ยวไม่ต้องตบค่ะเดี๋ยวบาปกรรมก็กินหัวกระบาลเขาเลย
สู้สู้
เออคนเราอะถ้าพูดอะไรที่ไม่ดีปุ๊บองค์ปู่จัดการค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้ากรรมนายเวร บาปกรรมที่เขาว่าเราเดี๋ยวเขาจัดการของเขาเอง
ไปก่อนนะแอน
นะคะ จ้า ขอบคุณนะคะ
จ้าเป็นกำลังใจให้นะแอนเป็นกำลังใจให้สวเป็นกำลังใจให้สวทุก
จ้าจ้าอันนี้เขาไม่ได้ด่าเรานะ จ้า
ช่องในนานะคะ
<laughs> จ้าเขาไม่ได้ด่าแอนนะแต่เขาเหมารวม แอนต้องมาปกป้องตัวเองค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นแอนจะกลายเป็นปลาที่เน่าไปในตัวนั้นด้วย นะคะเพราะฉะนั้นแอนต้องปกป้องตัวแอนเอง นะคะจ้ะ
จ้า
เอออะไรอะไรยังไงนะคะจ้ะชัดเจนค่ะเป็นคนที่ชัดเจนค่ะนะคะจ้ะบอกว่ารัก
จ้าไป
ก็รักค่ะ
เราเข้าครัวกันก่อน
จ้ะ บอกว่าไม่รักก็คือไม่รักค่ะถ้าบอกรักก็คือรักค่ะนะคะเป็นคนสุรินทร์ค่ะนะคะคนสุรินทร์มีความซื่อสัตย์และจริงใจ ไม่ได้เหมือนคุณ
มาแล้วมาแล้ว คุณแม่ครัวใหญ่
มาลาดเอาค่อยพร้อม ขอใครได้แล้วยุงเยอะมาก
ฮะ แม่ครัวใหญ่มาแล้วมาแล้วแม่ครัวใหญ่
ยุงเยอะมากเลย อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
แม่ครัวใหญ่
อะไรนะเนี่ย ไปตลาดไม่ซื้อยากันยุงมาจุดเลย
ลืมค่ะ
ลืมค่ะ ลืมสนิทนะคะ FC
ขนาดปุ๋ยยังมา ขนาดปุ๋ยเพิ่งมาซื้อที่กลางทางค่ะ
ลืมสนิทเลย
ค่ะไปกับสวก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
ลืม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 
เออก็มาล่ะว่าเราเติมน้ำมันให้อยู่ เอาอยู่นะพอ
โอ้ยเดี๋ยว
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะคุณทิพวรรณสวัสดีค่ะ
จะดูล้อมือแล้วพอมันละให้นะเฮา
นางมาลายสวัสดีนะคะ
เออมีเห็นเจ้านั่น
นี่ป้าในบ้าน
รับ
แหละคนละบอกบ้า
อะไรทาน
เพ่วันเสาร์พอดี
ทานวันนี้ป้าที่บ้านฮะอะไรยะ
มาค่อยพร้อมฮะ
วันนี้จะทำกับข้าวให้น้องๆนะคะ
เออ ว่าแล้วว่ามีรถเป็นวันเสาร์อีกแล้วบ่ จ้า จ้า
เพนเลยวะ
จ้า
เพิ่นเว้าเพนเลยวะ
ว่าแล้วมาวันพุธวันพุธวันเสาร์อีกแล้วบ่ เป็นปากเป็นปากเป็น เบี้ยอยู่เฮิน ว่าละมาวันพุธวันวันเสาร์แล้วบ่ เอากะโยนมีได้มาบ่จะลูกวันเสาร์มีมานำพอบ่จ้ะ มีมานาแหวนบ่จ้ะ
เอ้ยมาน้ำมันนานมัน
เอาจะลุกนะมีมานำพอบ่ถ้าจมจะไหลอยู่นี่น่ะ ฮะ ยิ้มอยู่กับเบาโลดเนี่ยทำท้าเป็นเบา ยิ้มได้มาอยู่กันเนี่ยทำท้าเป็นเบาเจอนะพื้นอยู่ได้มามันเฉานะน่ะ โอ้ยแม่นบ่ แต่โยนมีมาบ่วันเสาร์น่ะ บ่มาผู้เดียวบ่
กรีดไหมมากรีดไหมเอามาสิ
โอ้ย
ผมว่าไม่กรีดแล้วตรงนี้
ยินอยู่บ่
อีกเอามา เดี๋ยวค่อยจะเอามาอีกไม่รู้ว่ายังไง
นะ มาก็ถึงไปตรงนี้
ไปไหน
เราอ่ะ
เอามาไหน
มันติดนิดเดียวเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
ลากอย่างนี้แหละมันยกไม่ได้มัน
ฮะ
กรีดไม่ได้เลยมันพังเลย
เจ็บ
วักไปเลยอีเออจองมือแล้วก็ค่อยก็มาแล้วนี่มื้ออื่นก็
ใช่
สวัสดีค่ะตามดูให้นะคะขอบคุณค่ะคุณสมควรสวัสดีค่ะ
บ่ฮัดแล้วก็มาซุกแล้วก็เช้าก็มาแล้วน้ำพอแล้ว
มาแล้วมันจุกก็ได้เห็นอยู่มา
นี่แอนมันละมีมานอนไหนยัง
คุณวาสนา
มา
ทำอะไรกินคะป้าอ๋อทำกับข้าวให้กับ
เช้าแล้วบ่ตอน
น้องๆนะคะเสือไปกี่วันคะเสือไปไม่มีกำหนดนะคะ
โอเคแล้ววะเขาเลยก็บอกเล่าเรามาเที่ยวแล้วพาแอนมานำ
เนาะย่าเนาะ เสือไปไม่มีกำหนดค่ะ
แล้วพอมันเราจะมาน้ำเดียวออมไปว่ามันดำหน้าแกน่ะมันดำหน้า อาแต่ป้าว่าเบ้าเออเขามาที่งานมื้อเสาร์นี่
สวัสดีค่ะมา
อีแอนมาโยมกับมาแล้วขาดเลย
เอาไว้ เออ
เรามีขาด
ตอนนั้นแหละก็ได้มาความหมายก็ซ้อมเบาแก้แล้วอยู่เพื่อผ้าเขาลูกาเส้นว่าจ้าหน่อยวะ
สวัสดีค่ะนางมานสวัสดีจ้ายาอาชีค่ะส่งหัวใจสีแดงคุณชารีสวัสดีจ้า
นี่ละวะ
ค่ะมา มีนะคนที่ใช้
ฮะ
คือว่าละงินมันเว้าน่ะแม่พี่มันเว้าน่ะบักแนงผ้ามา
มึงแม่งละผ้ามาบ่
เออ
จะรู้มึงแม่งละผ้ามา
เออบักแนงผ้ามา
โอเคเสยบ่พี่
แนงผ้ามามันเว้าน่ะ
บอกบักแม่งยังละผ้ามาว่ะ บ่พี่เฮ้ย แม่งละผ้ามาแล้วพอดีก็ยังมือน้ำมันเด้อ เห็นบ่ มาอีพ่อก็มันจะมาก็มามันจะมาก็แล้วแต่มัน
มาแล้วแล้วพ่อยก็มาน้ำเผาแล้วมาน้ำแอนมันนั่นแหละ
อีพ่อก็จะมาก็มาเถอะแอนมันจะมาก็แล้วแต่
มันมาล่ำอยู่มันได้เด็กน้อยมันนั้นน่ะเออแอนมันบอกน่ะ ล่ำน้ำน้ำมนต์
ฮะ อ๋อเออฮะแอนบอลน่ะมันยังละผ้ามามันว่าละผ้ามามันก็ผ้ามาอยู่ดอก แล้วพอดีเจ้าก็อันนั้นท่ามันก็ละมันเสากับมือ
เออ
โจรก็เห็นมันมีมากก็แล้วแต่มันแล้วมาล่ำไปอีกวะน่ะ มันเสาน่ะวะ
มาล่ำงานเออแอนนะ
มาล่ำงานเอาอีกบ่
เอองานแอน
มาล่ำงานเอาแอนว่ามันเสาน่ะโอ้ย
ล่ำน้ำน้ำมนต์
ก็ส่งมือหนึ่งมันแม่นเต้นเนาะร่มอยู่ยังจะหอดปันนะ
โอ้ยกระจายแต่เนาะไม่เอ้ยเยอะเมิดเนาะ
เอาคำนั้นบอกมันพูดไปได้หมอแล้ว
บ่
<laughs> อะไรยักไปเตะ โอเคโอเค
พ่อแม่เท่าอยู่เป็น ที่เฮ้ยเฮ้ยแม่เท่าอยู่คือกันนี่เป็นเด้อยังมือ
ตามนะ
ค่ะนึ่งข้าวเป่าไฟจ้าคุณสมหมาย
มาง่ายนะมา
ค่ะ
เนาะ
ค่ะขอบคุณนะคะนางม่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ย่าชินะคะ
ฮะ
ขอบคุณด้วยนางมา
ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ
โรคไข้ บอก ก็ไข่
ค่ะส้มหน่อไม้ต้มอีกนะคะวันนี้ก็ได้
อาจะไปเพิ่นเลยมื้อน่ะ ไปนะ
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไปนะ เอา มื้อเลิกเราไปกรีดยางกันยังไปเบี้ยครับที่มันเอ็ดหลายๆมื้อ ไปครึ่งมื้อก็มาตอนบ่ายก็ไปทำกระโปะ โอ้ยทำไมไม่ได้ไปเอ๊ะกันมือนี้เอ็ดเขาเลย เออก็ความหมายก็เห็นว่าเพิ่นมื้อเลิกไปกรีดยางนะก็ไปเอ็ดเอ็ดเอ็ดมื้อเลิกก็มาไปทอดกระโปะ
เออได้อยู่ไปด้วย
ไล่ยุงไปด้วยเนี่ย
เออกี้อยากแพงราคาเท่าเลย ราคาเท่าเลยอยากแพงได้เออ
อ้ายดารา หนออวบจังเลยอวบเหมือนคนเลยเหมือนเราสองคนเลยเนี่ย
ได้ราคาเท่าเลยจังหวัด
เนาะ
อวบเหมือนเราสอง
เหมือนเราเลยเนาะ
คนเลย
โอ้ดอกไม้หนองงามแท้นี่ หน่อไม้ห้วยบางทราย
เออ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 ไปกรีดยางลูก
หน่อไม้บานมะนาว
มื้อก็กี้คนละเครื่องเอา
หน่อไม้ไผ่ป่า
เออ มื้อก็กี้คนละเครื่องเอามันเริ่มไม่ได้กี้กับห่วยคนครับขึ้นฟ้าคือคนกับห้ามเมื่อเย็นมาบอก มันตามเวลาไม่ได้แล้วยามฝน อืม พอดีทอดไข่สิ ว่ามื้อนี้ไม่ได้ไปเลยกินทอดกินไข่สิ ตัวนั้นก็ยังไม่กินอยู่โอ้ยมันก็เจ็บเสียแล้ว คือมีเอ็ดกิน มันก็ ตู้เย็นกินเบิดแล้วมันก็มีเศษเลย แม่ก็คือเวลาแต่มันนั้นมันเลือก โอ้ยจะขาดเลย แม่กินได้บ่ ยังไปชนน้ำอันนั้นไปกรีดยางหันไม่ได้กินก็จะดอก ไว้เยอะก็ช่วงเรามีอันนั้นละวะ ไม่ได้กินบ้างกันละ มีได้บ้าบ้างละมา ไม่กรีดยางมันไม่ได้เงินแล้ว ฮะ
สวัสดีนะคะ คุณดาไม่มีเหรอสวัสดีค่ะ
เอ้า มันฮอดมือแล้วก็จะเป็นแล้วอันนั้นนั่นก็ คันทาคือแม่งเอามาขายคือก็ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ผ่านพนักงาน
ข้าวไว้นี่
เออไอ้กินเชซ่า เออเออ ไอ้ยังโทรหามาอยู่น่ะ
สวัสดีค่ะป้าไทยบ้าน FC กดให้เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณนะคะสู้ๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะนา อะไรเนี่ยนาบอน นครศรีธรรมราชหรือเปล่าเนาะ
แม่ตอบผิดแล้วลืมแล้ว
เอาอย่างนั้นเลยเหรอย่า อย่างนั้นเลยเหรอเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วเราก็ไปล้าง แล้วก็มาทุบ
ตั้งหัวข้อนี้ว่าอย่างไรดีเนี่ย
มาตั้งหัวข้ออะไรคะ
ไม่อันนี้น่ะค่อยเอาย่าไลฟ์สดเมื่อเช้านี้มาต่อกับแอนที่ค่อยไปเอาอ่ะ มันมีคำพูดอยู่สองก็พัก
YouTube
ฮะ
สับสนหัวข้อแล้วนะคะ FC โอ้ยหิวพดข้าวนี่หิวข้าวอีกแล้วย่า เด็กๆชอบกินผัด จ้ะ ปอกสับเหรอ ใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะปอกสับกัน
เราก็สับสับสองหน่อนี่นะ
อืมสองหน่อ
ทำไมยาวนะบอก โอเค
สับสับเออ
ทำไมส้มบอก
สองหน่อยาว
เออเดี๋ยวเขายังซัก
เดี๋ยวมาส้มอันนี้นะ เดี๋ยวมันก็ต้ม
อืม อ่ะ สับแค่สองหน่อเหรอ
จ้า
บ้า คิดว่าสับหมด
สับแค่สอง
ไม่มันหน่อยาวแค่สองหน่อ
บ่ให้
เหรอ
ยาวสองหน่อ
เพราะถ้ามันสั้นมันไม่ค่อยเป็นมันเน่า
อันนี้ก็ทำปุ๋ย กาบหน่อไม้นี่ไปทำปุ๋ยอันนี้ก็ได้